ฉันอยากตายไม่ใช่นะ อยู่ดีๆมีคนมาด่าไอ้ทนายหัวโล้นนี่
สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับ วันนี้
น้อยใจไปกระโดดภูเขา
มากันใหม่มากันใหม่
เฮ้ยนะ
เมื่อกี้เครื่องน็อก
เรื่องที่อยู่ในนี้ ต้องปล่อย จิตอ่อนไม่ได้ ถ้าไม่เป็นความจริงอย่าไปสนใจมัน
เดี๋ยวดูบรรยากาศนะครับที่
ปล่อยมันผ่านไปนะครับ เพราะฉะนั้น
บรรยากาศยาย
เดี๋ยวทุกคนออกไลฟ์สดไปอุ้ยไปหาทนายสมเกียรติดีกว่าเงิน9 บาทกล้วยหวีเดียวทำคดีแล้ว กล้วยเต็มบ้านแน่นอนครับรับรองได้กล้วยเต็มบ้านนะ อ่ะช่วยนะยายเนอะ เดี๋ยวเรียกยายไม่เรียกป้าเนอะ ผมเพิ่งทราบว่าฉลองวันเกิดไปอายุ56 ปี
ยายก็คือยายเขาเรียกยายหมด
เนาะ ยายนะ
เรียกยายแล้วเขารู้ในโซเชียลยาย
จริงๆจริงๆอายุรุ่นพี่สาว ผมเพราะพี่สาวผมปีนี้อายุ60เหมือนกัน นี่ถือว่ารุ่นพี่สาว ก็โอเคนะก็โอเคนะ จริงๆผมดูแล้วยายจำลองเองก็ไม่ได้มี ในการไลฟ์สดผมดูอยู่มันก็ไม่ได้มีพิษมีภัยอะไรกับใครไอการด่าทอกันเวลาใครแพรมเข้ามาบางทีผมก็เป็น ถ้าทุกคนฟังดีๆบางทีผมก็เป็น มีใครจัดไลฟ์สดแล้วไม่เคยสบถบ้าง มีไหม เคยสบถไหม
ทำโมลุ่มนะ
ครับ
หมอหนุ่มเคยสบถไหม
เวลา
บ่อย
อย่าบอกบ่อยเลยนะ
ครับ
คือนี่แหละคือตัวตนถ้าคุณอยากรู้จักเจ้าของช่องแบบมีตัวตนจริงๆต้องปล่อยให้เขาทำตัวตนของเขา ผมก็สามารถเฟกได้สวัสดีครับผมนายสมเกียรติรูปหล่อครับ มันใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ คนเรา
สวัสดีพี่ขาวนะครับสวัสดีพี่ขาวครับ
ใช่นะ คือการแสดงก็คือการแสดงนะครับแต่ถ้าเกิดคุณต้องการรู้จักยายจำลองตัวจริง
คดีทนายสมเกียรตินะครับผม ก็มานั่งคุยเกี่ยวกับเรื่อง
คุณต้องไปนั่งส่องเขาแบบนั้น
คดีหมิ่นประมาทกับป้าจำลอง
อยากรู้สมเกียรติตัวจริงก็มานั่งส่องแบบนั้น
รับงานให้ คดี 9 บาท
แต่ถ้าการรู้จักสมเกียรติตัวปลอม
คดีหมิ่น 9 บาท
ผมสามารถทำให้ท่านเห็นได้แบบตัวปลอม
เฉพาะบุคคล
นั่นนะฮะ เนาะเพราะฉะนั้นเอาละเป็นอันเสร็จพิธีไหว้เจ้านะครับ
บางคนเท่านั้นนะครับ คลิปนี้แค่นี้นะครับ
ครับ
นะผมรับไว้นะครับผมรับไว้เป็นค่าจ้างนะครับอันนี้ค่าจ้างนะครับค่าจ้างนะครับไม่เป็นไรและเงินอีก9 บาทผมรับเรียบร้อยแล้วนะครับ ทำให้ครับทำให้ครับ เพราะว่ายายจำลองเป็นสหายลุงพล
มีใครเขาตะโกนเข้ามาแย่บ่อยๆปุ๊บคนเราก็มีอารมณ์โมโหตะโกนต้องบอก
ใช่ไหม จำเอาไว้นะครับเวลาใครไลฟ์สดแล้วคุณแพรมเข้าไปหาเขาเองนี่คุณโทษเขาไม่ได้นะครับ
เข้าไปแย่
จริงๆนะผมพูดจริงๆนะอย่างเช่นผมกำลังไลฟ์สดอยู่มาด่าผมก่อนหรือว่ามาใช้คำที่เป็นการส่อเสียดผมก่อนเนี่ย การที่ผมตอบโต้กลับไปถือว่าเป็นการใช้สิทธิ์นะครับ แต่ในมุมกลับกัน ถ้าพี่ไลฟ์อยู่ผมเข้าไปด่าพี่ในไลฟ์เลยเนี่ยโอเคผมผิด แต่ถ้าพี่ไลฟ์อยู่ผมดันแพรมเข้าไป แล้วผมไปพูดเหน็บคุณก่อน
ทนายขออนุญาตครับ
คุณก็เลยสวนกลับ
ทนายครับ
อันนี้คนละเรื่องกันนะครับคนละอย่างกันนะครับ
ครับผม ทนายครับขออนุญาตครับคอมเมนต์คือเข้ามาด่าหมอหนุ่ม3,000คอมเมนต์ได้คุณจะทำไงครับ
ก็ด่ามันกลับ
อ๋อครับ
ก็ด่ามันกลับ
ครับผม
เยอะแยะหมดเลย คำถามคือว่าผมมีปัญญาไปแจ้งความมันหมดไหม แต่ในกรณีของคุณกย15นี่มันเกินเหตุไปหน่อยคือเอารูปผมไปขึ้น ไอ้อย่างนั้นไม่ต้องพิสูจน์ มาได้เลย แต่อยู่ดีๆอย่างเช่นยายจำลองบอกว่ายายจอยายกอยายขอ อาจจะมียายกออยู่ในหมู่บ้านกกอกก็ได้ มันไม่จำเป็นต้องคิดว่าเป็นตัวเราสิอย่าไปคิดว่าเป็นตัวเราสินะ นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ เป็นการเข้า เองเท่านั้นเองเรื่องของคุณ ซึ่งเดี๋ยวยายก็จะมีพยานไป เบิกความ นะครับเพราะฉะนั้นการเล่นโซเชียลต้องรู้กฎหมายมันหน่อยนึงนะ และต้องรู้เทคนิคมันนิด จะได้ไม่ต้องไปหมิ่นประมาทใคร ไปรับหรือยัง รับแล้วนะ รีอาจะเอาตรงนี้ใช่ไหม จะเอาตรงนี้ไหม อ๋อไปมอบตรงนั้นก่อนแล้วกัน เดี๋ยวก็จะไปมอบซองนะครับ มอบซองของรีอานะครับของคนบางคนที่ยังไม่ได้มาเอาแล้วเมื่อกี้
ของแม่ได้อยู่